แดดจนสิเป็นแนวใหม่ อยากมาขุดกะปูพี่น้องเอ้ย ให้มันได้กินเด้อ
ฮะ หูกระปู
ตัดมัน มันคือเลิก
เฮ้ยเราเบิ่งเฉลี่ยเดี๋ยว อยู่ให้บ่นี่ เต็กตัวบ่เนาะ
บ่ว่าบักจกมาสุกลงโลด
โอ้ย
ขุดไปขุดมาบ่แม่นเฮ็ดได้บัดนี้
แม่น อยู่บ่แค่นั้นล่ะ เอาใหม่มาเด้อ หางใหม่มาเด้อ
เลิกตัวนั้น
โอ้ ใหม่มาแง่พี่น้องพาเป็นหูกบ ไข่หาแต่แนวเฮ็ด เนี่ยมีหยังบ่ บ่ถือวะ ปลาสิมีบ่ปูนี่ ฮะ เรียกงัวมาวะ เรียกงัวไปใส่น้อ งัวอีพอแล้วไว้ใส่ บ่จัก บ่ หม้องใดกับปูหลาย มันหนีแล้วบ่น้ำมามันหนีเบิดบ่ ฮะ เดี๋ยวพี่น้อง
ปูนา เขาเล่นใหม่อยู่กับเจ้า
ปูนาหนึ่งตัวครับพี่น้องครับผม
กว่าสิขุดได้
โอ้ นี่ตัวหนึ่ง
กว่าสิขุดได้ ได้แล้วตัวนึง
ตัวที่สองพี่น้อง
หลุมที่สองหลุมที่สอง
บ่ไล่ดอกมื้อนี้ เศร้าตัวก็พอ ไปหนีไปหาคำ ดินซุ่มพวกขุดอยู่ แดดก็แห้งร้อนเนาะ พอจะเช้านะก็ร้อนโลดแดดไป
มันต้อง กินตำไทย
ตัวละสองบาทเอาไปให้กอดขาย
หือ
ตัวละสองบาทเอาไปให้กอดขาย
เขาซื้ออยู่บ่
ซื้อเลยแหละ ซื้อดีก็อย่างนี้นี่
คือบ่เอาเสียมมาอีกอะ สิขุดนำ ฮะ
ไปเสียมหาหนูที่ ฮะ
มีกิโลบ่
โอ้ยบ่มีหยัง
ปั่นจะมีกิโลอยู่บ่
จักหน่อยพุ่นแหล้วสิมี โอ้ยเฮาก็มาเฮาก็ได้ตัวเดียว
เดี๋ยวเมื่อเพิ่นก็สินอนสั่นงากๆๆๆๆได้บัดนี้ แต่อัน ไอก็ไออยู่เบิดคืนบัดนี้เพราะว่าย่างตากแดดบัดนี้
ปีก็ขุดนำหมู่นี้แหล้ว แต่ว่าปีนี้มันบ่ได้
ตัวที่สอง ตัวสองบาท ปูครับปูอีปู ที่สอง
เอาจ้อยไปขุดไสแล้วเราได้เมื่อขายอยู่
อุ้ย
ยายเลี้ยนเป็นได้ที่การอยู่เดี๋ยวนี้ ป่าเฮ็ดหยังอีกบาดนี้ยายเลี้ยนก็ทั้งว่าบ่เฮ็ดอีหยังอีกเต้า
นี่แหละครับผม
บ่มีอีกเด้อบาดนี้คันอีกเทื่อบาดนี้เขาบ่อภัยเด้อเขาบ่อันนั้นเด้อว่าซั่นเขาบ่เตือนเด้อเขาเอาจริงเด้อบาดนี้ตายอย่างเดียว อีเลี้ยนก็มาคือกัน บุก